สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่3นะที่3ของทริปเที่ยวแก่นมะกรูดนะคะ ที่อุทัยธานีนะคะตำบลแก่นมะกรูด นี่เลย อันนี้เรามาถึงสถานที่จัดงานดอกไม้แห่งขุนเขา นี่เลย ตรงนี้ก็จะมีลาน ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถแล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ นี่คือเราเข้ามาถึงงานแล้วนะคะ EP เมื่อสักครู่เราไปอยู่ที่จุดแรกก็คือจุดที่เขาจอดรถ แล้วก็เป็นจุดกางเต็นท์จุดที่1นะคะ ที่เป็นทางเข้าและนี่จะเป็นสถานที่ที่เขาจัดงานดอกไม้ค่ะ คือตอนที่เรามาเนี่ยนี่เป็นวันที่9นะทุกคนวันที่9มกราคม อากาศไม่ได้หนาวเท่าช่วงธันวาแล้วนะคะ นี่เขาบอกว่าหนาวสุด กลางสยามเนาะ ดอกไม้ยังสวยอยู่ค่ะ เรามาดูเขาจัดดอกไม้ชมดอกไม้สวยนะคะ สวยค่ะทุกคนสวยสวยเขาไม่ให้เข้าไปในแปลงนะคะ แต่ว่าเราสามารถชมด้านนอกได้นะคะ น่ารักมากสวยมาก อากาศกำลังดีค่ะทุกคนเย็นๆอันนี้นี่จะเกือบจะเที่ยงแล้วนะ ไม่หนาวค่ะ เย็น อากาศเย็นๆค่ะ แต่สวยสวย ตรงนั้นจะเป็นจุดกางเต็นท์ค่ะ จอดรถด้วยกางเต็นท์ด้วยเนาะตรงนั้นเนาะ ว้าวทุกคน สวยมาก เออสวยสวยสวยจริงๆ ทุกคนสวยจริงๆ นี่โหสวยมากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบนจุดชมวิวนะ อุ้ยรั้วพิทูเนียสวยมาก สวยสวยสวย แต่ว่าดอกดาวเรืองอาจจะ โรยหน่อยเนาะ นิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะแต่ยังสวยอยู่สวยอยู่อู้แก่นมะกรูดหนาวสุดกลางสยามเลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมเห็นไหม สวยค่ะ เดี๋ยวเชียร์จะพาทุกคนเดินไปจุดชมวิวนะคะ อู้สวยอ่ะทุกคน อุ้ย คนยังไม่เที่ยวกันเยอะอยู่เลยนะคะ อันนี้เขาให้ขึ้นไปข้างบนไม่เกิน10ท่านเนาะห้ามขึ้นเกิน10คนต่อครั้งนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยเนาะ การรับน้ำหนักอ่ะโอเคตอนนี้ไม่มีใครละเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปนะคะจุดชมวิวแปลงพฤกษชาตินะคะ สวย โอ้ทุกคนสวยงามสวยงาม ขอนั่งก่อนเนาะ แปลงดอกไม้เขาบอกถ้าเป็นอยู่ในแปลงเขาไม่ให้เราเข้าไปแต่ว่าเราสามารถอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนมันเราต้องขึ้นบันไดตรงนี้นะชันๆหน่อย เราจะขึ้นไปนะคะ เชียร์ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะทุกคน นี่เลย นี่เป็นสถานที่โชว์นะคะ จุดชมวิวค่ะ โอ้ทุกคนสวยมากอันนี้ต้นอะไรต้นสะเดา อันนี้คือต้นสะเดาค่ะ แดดร้อนนิดนึงนะทุกคน นี่เห็นไหมโอ้สวยอ่ะทุกคน สวยสวยสวย เดี๋ยวเชียร์ดูตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะพาทุกคนไปชมข้างล่างเนาะ ตอนนี้ให้ดูมุมกว้างๆของงานก่อนนะคะ งานเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ธันวานะคะ งานจะมีถึงวันที่ 31 มกราคมนะคะ ตอนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ 9วันที่ 9ตรงลานตรงนั้นก็คือสามารถที่จะกางเต็นท์ได้แล้วก็เป็นที่จอดรถด้วย สวยอะ่ะ คือทุกคนเริ่มกางร่มเพราะอะไรแดดแต่ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนค่ะ แดดเย็นๆอ่ะทุกคนถ้ามาเดือนธันวาน่าจะหนาวมากๆเลยนะ อันนี้แดดร้อนนะ สวยค่ะทุกคนสวย สวยมากทุกคน ตรงนี้ก็จะมี บ่อน้ำเนาะ เหมือนเขาจะเป็นแบบ ศาลากลางน้ำให้ชมวิวนะคะ อันนี้จะเป็นสะพานสวย จะเป็นสะพาน สวยๆ แต่ละซุ้มก็จะมีต้นไม้อยู่ข้างในนะก็จะเป็นห้องน้ำเห็นไหมคะ นี่นะคะที่เป็นห้องน้ำเนาะ โอเคอันนั้นจะเป็นร้านค้าด้วย มีเหมือนตลาดขายผักผลไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันค่ะทุกคน ทุกคนคะเมื่อครู่นี้ชาอยู่บน นู้นนะบนที่จุดชมวิวค่ะ ที่ต้นสะเดาเห็นไหมคะ อันนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบที่ให้เราชมวิวที่ปีนบันไดขึ้นไปขึ้นบันไดเข้าไปเนาะแล้วทีนี้เราก็ลงมาจากข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาจากทางนี้นะนี่จะเป็นเหมือนศาลากลางน้ำที่ให้เราชมวิวนะคะ เดี๋ยวชยาก็จะนี่มาถึงตรงนี้อ่ะเห็นไหมคะ สวยมากทุกคนสวยมากบอกเลย ยังมีคนมาเที่ยวเยอะอยู่นะ อันนี้แดดตอนเที่ยงนะทุกคน ไม่คือร้อนร้อนแดดแต่ว่า เย็น ร้อนแดดร้อนร้อนแดดแต่ว่ายังไม่ใช่แบบร้อนแบบจ้า คือยังมีอากาศเย็นของช่วงเดือนมกรานะคะ ช่วงอากาศช่วงหน้าหนาวอยู่ ร้อนช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นเย็นๆหน่อยเนาะอันนี้ก็ บรรยากาศเนาะ ให้ดูดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย ทุกคนดอกไม้ยังสวยอยู่ สวยมากสวยมาก สวยจริงๆจะมีจุดให้เราถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะทุกคน โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย สวยมาก สวยมากสวยมาก มุมถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เขาจัดโซนถ่ายรูปสวยมาก เออ ตรงนี้สวยอะทุกคน อันนี้ก็คือ กิ่งไม้อะ มันเหมือนกับ ต้นหญ้าเนาะ ต้นหญ้าแข็งๆ สวยมากทุกคน นี่จะเป็นซุ้มต้นทานตะวันนะคะ โอ้ยมาทานตะวันอันนี้ดอกสวยจังอะทุกคน สวยๆ เออเหมือนมันมีดอกเล็กๆขึ้นมาด้วย เป็นช่อเลยค่ะ นี่จะเป็นแปลงสตรอเบอรี่เนาะ แต่ไม่เห็นสตรอเบอรี่เขาน่าจะเก็บไปหมดแล้ว สวยมากทุกคน โอ้ยพิทูเนียสวย พิทูเนียขาวชมพู ขาวม่วง โอ้สวย
เอาหมูไหม เอาหมูไหมหมูก็ไปยืนเลย นั่งก็ได้ นั่งก็ได้ เข้ามาใกล้หนูหน่อย เข้ามาใกล้หนูหน่อยจะได้ให้แล้วเดี๋ยวพี่อ้วนวิ่ง
สวยอะทุกคน ไม่รู้จะถ่ายจุดไหนก่อนดี ไม่รู้จะไปถ่ายจุดไหนก่อนดีทุกคน ดอกไม้คู่กับผีเสื้อเนาะ สวยมาก ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ นี่ก็จะเป็นเขาลูกหนึ่งค่ะทุกคนที่เขาตกแต่ง ดอกไม้ให้เราชมนะคะ สวยมาก นิสยาอยู่บนจุดที่เขาชมวิวนะคะ จุดที่เป็น จุดให้ชมวิวเนาะ สวยมากทุกคน หนาวสุดกลางสยาม เหมือนเขาจัดโซนดอกไม้ได้สวยมากเลยนะทุกคน จะมีรูปผีเสื้อ ทุกคนคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะ มาดูตลาดนี่ ตลาดขายอะไรเอ่ย อ๋อ พริก อ๋อ พวกพืชผัก ผลไม้ ผักผลไม้นะคะ มันจะเป็นผักนะทุกคน เรามาดู โอ้ ลิตร5 บาท 30 บาท ก็ราคาก็โอเคนะ ก็ปกตินะทุกคน เชื่อว่าก็ราคามาตรฐานตลาดทั่วไปนะ แต่เราจะมาดูว่ามันคืออะไรบ้าง บานาน่า 3 ห่อ 4 ห่อ100 อ๋อ กล้วย โลละ10 มะเขือเทศ อู้ พริกกะเหรี่ยง นี่ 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 พริกกะเหรี่ยง อ๋อ ข้างล่างเป็นลูก ลูกละ20 เออ เฮ้ย ฟัก มีฟักด้วย ฟักลูก10 บาท จะพาทุกคน ลูกละ10 บาท อ๋อ 10 ลูกละ10 ตกลงคือลูกเท่าไหร่ ลูกละ10 20 อ๋อ นี่จะเป็นชาวเขาที่เขามาขายของนะคะ พาทุกคนมาดู อันนี้อะโวคาโด 80 บาท ค่ะ นี่ลูก 15 บาท เออ 6 ลูก100 ฟักทอง ฟักทองเขาเยอะเนาะ นี่มีอะไรให้เรา หุยฟักทองลูกละ20 กว่าบาททุกคน โอเคโอเคอะ หน่อไม้นี่ อุ้ยตะกร้า เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ150 บาท ตะกร้า150 บาท อ๋อนี่ไงราคาทุกคนค่ะ150 บาท สวยสวยสวยฟักทองกะเหรี่ยง โอ้ใหญ่มากอุ้ยหมา กล้วย ถั่วแปบมะเขือเทศมะกอก มีเสื้อด้วยทุกคน ทุกคนเรามาดูฟักทอง20 บาท ต้องอุดหนุนต้องอุดหนุนนะอันนี้ลูก10 บาทเขาบอกว่าคุณแม่แนะนำว่าแบบให้เอาพวกที่มันเล็กๆอันเนี้ยนี่มันเล็กๆมันจะมันๆเหนียวๆคุณยายบอกนะคุณยาย เมื่อกี้คุณยายใจดีเดินมาบอกเราก็จะเชื่อ นี่เหลืองๆอ่ะ อันนี้ก็คือถ้าเราจะเอาเมล็ดคุณยายว่าให้แม่ค้าบอกว่าให้เอาเหลืองๆอันนี้คือสามารถเอาเมล็ดได้ใช่ไหมคะโอเค2
ค่ะอันนี้ก็ ได้แล้วค่ะ
ลูก มันหนักทุกคน3 ลูก เอาแบบไหนอีก นี่นะ อันนี้ก็เลือกตามที่เราเข้าใจนะสะกดตามที่เชื่อเข้าใจนะ เราจะเอาไปสัก5 ลูก4แล้วใช่ไหมเอ่ย
5กับไอ้25
ฮะมันเอา25ออกมา เอา20ใส่ เราก็จะเป็นความถูกเลิศมาจริง อันนี้คือมันสุกหรือยังคะ
ไม่สุกค่ะ
ไม่สุก อ้าว แล้วอันไหนมันกินได้
ก็คือกำลังกิน
นี่คือกำลังกินใช่ไหม เสียงโป้งโป้งนี่มันเป็นทุเรียนหรือเปล่าเราไปเคาะเหมือนทุเรียน
ค่ะโลละ 40ค่ะ
มันต้องเคาะเหมือนทุเรียนด้วยไม่เข้าใจจริง
เผือกพื้นบ้านนี่แหละค่ะมันซุยเหมือนกันค่ะ
ไม่รู้เหมือน
เผือกขาวนี่เป็นเผือกอะไร
อันนี้ก็ดี ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
อันนี้5 ลูกก็100 บาท ว้าว อ๋อเผือก
อันนี้เผือกพื้นบ้านค่ะพี่มันจะซุยเหมือนเผือกหอมนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
บางทีมันจะซุยยิ่งกว่าเผือกหอม ซุยยิ่งกว่าค่ะ
แค่เขาไม่รู้จักเฉย
ทุกคนจะไปได้ <laughs> ฟักทองมา5 ลูก100 บาทโอ้ยเยอะแยะมากมาย อ่ะไปกันต่อทุกคนนี่อะไรอ่ะ มันคือกลอยมั้ง
กลอย
กลอยเอ้ยเรามีหมวกด้วย มีลอตเตอรี่ด้วยแหละแต่ว่าชยาจะไม่ค่อยมีดวงเรื่องลอตเตอรี่เนาะเราจะไปดู เสื้อผ้าแล้วแหละ อุ้ยหมวกโอ้ย คิดถึงพี่พีทเลย หมวกเด็กน่ารัก อ่ะเรามาดูว่าเสื้อผ้าเขาเป็นยังไง กระโปรงกระเป๋าอันนี้แม่แด จุผ้าทอกะเหรี่ยงอันนี้จะเป็นโซนผ้าทอกะเหรี่ยงนะคะ200 บาทจะเป็นผ้าทอแต่ชาวว่าเป็นผ้า อ๋อแต่ตรงตัวนี้เป็นผ้าพิมพ์เนาะอุ้ย เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะทุกคน อันนี้ทำมาจากอะไรคะ
ทำจากเปลือกไผ่ค่ะ
อะไรนะคะ
เปลือกไผ่
เปลือกไผ่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้กระเป๋าจาก เปลือกไผ่ค่ะ ใบละ 35 บาทกระเป๋าใส่ตังเหรียญนะคะ โอ้สวยสวย เดี๋ยวเราต้องมาดูข้างในก่อนมีอะไรบ้าง กางเกงอ๋อ199ผ้าพิมพ์ กระเป๋า นี่กระเป๋านะ อ๋อ อันนี้เขากลายเป็นผ้าเอามาต่อ เศษผ้ามาต่อให้มันเป็นโทนแล้วก็ เย็บ แล้วก็แฮนด์เมดด้วย จักด้วยเนาะ ตกแต่งผ้า เออ สวยดี สวยดีทุกคน 200 บาท อันนี้จะเป็นผ้าคลุม ผ้าคลุม นี่จะเป็นเสื้อคลุม ชุดคลุม เดี๋ยวเรามาชม อ๋อ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ซาซาแล้วนะทุกคนนะ อุ้ยงู นี่เสื้อผ้า อือหือ ตัวละ250ผ้าฝ้ายค่ะ วันนี้ปิดร้านหลายร้านเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นเสื้อชาวเขาเนาะ น่ารักมากทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนผ้าขาวม้าแปรรูปนะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงที่เขาบอกว่าเป็นกางเกงทรงเล็บสวยๆทุกคน ส่วนเวทีตรงนี้นะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์เขาจะมีงานแสดงค่ะ แสดงว่าตรงนี้ถ้าเป็นร้านค้าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้จะเปิดทุกร้านเลยนะคะ ตรงนี้ นี่น่าจะเปิดทุกร้าน แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาอย่างนี้เป็นวันพุธเนาะ มันก็จะแบบว่าปิด หลายร้านอยู่ น่าจะเปิดเป็นช่วง เปิดช่วงเสาร์อาทิตย์จะเยอะ นี่ก็จะสวย
หมวกเด็ก
จริงๆเหรอเก๋ค่ะ คือที่เราทำแบบชุดไอ้นี้ใช่ป่ะเราก็จะทำแบบเกาะอกนะใช่ป่ะ ทอน350ค่ะ คือเขาให้ใส่หัวเราจะมาใส่อก อ๋อสวย ทุกคนเขาให้ใส่ข้างหัวเราจะมาใส่อกไม่ใช่นะ ต้องใช้ให้มันถูกวัตถุประสงค์นิดนึงนะจ๊ะแต่ก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหม อันนี้สวย นี่ราคา50 บาทนะคะ50 บาท เราก็จะอุดหนุนกันหน่อย เมื่อกี้ได้ฟักทองแล้วในได้ขี้คาดผมสวยไหมทุกคนสวยไหม สวยมากๆโอเคเอาชิ้นนี้ค่ะ โอ้แม่ค้าต้องเอาเงินใส่ถุงแล้วนะทุกคน
ไม่อันนี้น้องเขาไม่ได้มาเขาจะแต่งงานคือทอนตังค์ให้ เอาหมวกออกได้ไม่เป็นไร
เปียบ
พี่ต้องกินยาเนี่ยเพื่อความจะหาย
ใช่ใช่ เอ้ยได้ถ่ายทำไม
ได้พูดมาพี่นายบอก
โอเคค่ะทุกคนเราได้ หมวกแล้วนะคะไม่ใช่หมวกเราได้ที่คาดผมแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เชียร์ก็ต้องขอปิดกล้องตรงนี้ก่อนนะคะเมื่อกี้เราไปอุดหนุนอะไรเอ่ยเราไปอุดหนุน สินค้านะคะสินค้าของชาวเขาก็จะมีฟักทองแล้วก็ ผ้าผูกผมเนาะ โอเคทุกคนเราก็จะกลับแล้วค่ะ แก่นมะกรูด โอเคค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่27 องศา โอเคสำหรับทริป เที่ยวแก่นมะกรูดจังหวัดอุทัยธานีนะคะเชียร์ก็ขอ ปิดกล้องไว้ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ขอปิดทริปตรงนี้ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ